อีกหนึ่งลูกเล่นนะครับที่จะ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ สายคล้องมือเด็กเล็กครับ นี่ก็จะเป็นสายคล้องมือเด็กเล็กนะครับ ยี่ห้อ ดูดูเลิฟ <laughs> เป็นน่าจะเป็นของคนไทยมั้งครับ หรือเขานำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ตีแบรนด์ของตนเองเป็นแบรนด์ของไทย ทีนี้สายนี้จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าด้านหนึ่งนะครับ เราก็ให้ผู้ปกครองเนี้ยคาดมือไว้ อีกด้านหนึ่งก็จะให้เด็กครับคาดมือไว้ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาจะมีระบบล็อกครับ ระบบล็อกคือเด็กไม่สามารถปลดล็อกด้วยตัวเองได้ เราจะต้องเอาแถบส่วนหนึ่งที่เป็นด้านด้านหนึ่งของผู้ปกครองครับ ไปแตะ ไปแตะตรงนี้ครับ เมื่อเราไปแตะตัวกลมตรงนี้ครับ <laughs> ลิก้าขอพ่อพูดก่อนลูกอ่าพอเราแตะตัวกลมตรงนี้ครับ มันก็จะทำให้ปลดล็อกได้ครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันครับ
อ่า
วิธีการใส่นะครับ เราก็ใส่ให้เจ้าตัวเล็กก่อนนะครับ เราก็คล้องเขากับมือครับ
ไหนแล้ว
แล้วก็เสียบสายเข้าไปครับ เสียบสายแล้วเราก็ดึงสายนั้นเนี่ยให้
ก่อน
สอดเข้าไปกับใต้ตัวล็อกครับ แล้วก็จะมีเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตีนจิ้งจกเหรอ
เป็นตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแก ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ปรับระดับของรอบแขนของเด็กได้ครับ แล้วเราก็กดล็อกเลยครับ เรียบร้อยครับ
แกะไม่ออก
อีกด้านหนึ่งก็จะใส่กับผู้ปกครองครับ คล้ายกันอันนี้จะไม่ยากนะครับ เราก็ ใส่เหมือนใส่นาฬิกา สมัยก่อนครับ อันนี้ครับ
ชึบ
นี่ก็จะเป็นด้านหนึ่งของผู้ปกครองนะครับ แล้วก็จะมีสายไปที่เจ้าตัวเล็กครับ เวลาเขาไปเดินไหนที่ห้างเขาก็ปลดเองไม่ได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับ ที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ เดี๋ยวลองปลดสิครับ เมื่อคุณแม่ปลดเรียบร้อยก็ต้องเอาด้านนี้นะครับ
อันนี้ นี่
ไปกดตรงนี้
อ่าน้องเอามือออกก่อนลูก ไหนไหนขอแม่ขอมือหน่อยตึ๊บตึ๊บปึ๊บแค่นี้เลยก็ออกแล
เอาเลย อ่าอันนี้ก็จะปลด้ได้ครับ
ว
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน อ่าออกแล้วลูก